จะมีเครื่องมานี้ใส่เห็ด มีถั่วลิสง มีพริกสด มีหอมหัวใหญ่
ทำไมไม่เอาเห็ดไอ้นี่อ่ะ
มีหมูสับ หมูยอ คืนช่าย หอมต้น แล้วก็วุ้นเส้น เดี๋ยววันนี้จะทำเมนู ยำแซบกัน มา จัดเมนู แซบๆกันสักวันเนาะวันนี้ อันไหนที่จะใช้ล้าง เดี๋ยวเคลียร์ไปล้างก่อนเลย เห็ดนี้ต้องล้าง อันนี้ล้าง พริกล้าง โอเค อันนี้ล้าง เดี๋ยวแช่น้ำ แช่น้ำล้างไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแช่น้ำผักไว้ก่อน เดี๋ยวพวกนี้มาทำทีหลัง ในน้ำสต๊อกนี่ จะใส่รสดีไปนิดนึง ใส่ฝาเขียวไปนิดนึง น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ตบท้ายด้วย นี่ซอสหอยนิดนึง พอ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วค่อยใส่หมูลงไป น้ำเดือดแล้วจะใส่หมูสับลงไป เอาสักครึ่งหนึ่งพอวันนี้ แค่นี้พอ เก็บไว้กินวันหลังต่อ มีหมูสับแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เตรียมไว้ อีกอย่างหนึ่งก็คือหมูยอ จะใส่หมูยอลงไปพร้อมกับหมูสับไปเลย นี่ใส่ไปเลยครับ แล้วต่อไปก็จะใส่เห็ดลงไปนิดหน่อย เป็นเห็ด อะไรก็ไม่รู้ เห็ดอะไรนะ อะไรเก๋ๆนี่แหละ เอาให้สุกเลยครับ ส่วนผสม ส่วนประกอบ3อย่างนี้ เดี๋ยวปล่อยไว้ให้สุกสักแป๊บหนึ่ง คิดว่าน่าจะสุกหมดแล้วนะครับ เห็ด ถ้าเห็ดสุกอย่างอื่นก็สุกอะ พอแล้วแหละ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ปั๊บ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนี้ไว้ก่อนเนาะ พักให้เย็น ฮะ พอแล้ว เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร เปิดไฟต่อ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่ฮะ วุ้นเส้น เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นลงไปในนี้เลย ปั๊บ ต้มวุ้นเส้นไปเลย ปล่อยให้วุ้นเส้นสุกให้เต็มที่เลยครับ ช่วงที่ต้มวุ้นเส้นเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเตรียมเครื่องยำกัน ใส่พริกไปเลย พอแล้วมั้ง แค่นี้ก็น่าจะเผ็ดแบบซูซ่าละ มาเลย ตำน้ำยำก่อน พริกแดงนี่ไม่ต้องห่วงอะเรื่องความเผ็ดนะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมะนาวนะ นี่เป็นน้ำมะนาว นี่ น้ำมะนาวเท่านี้ มะนาวแล้วก็ น้ำปลา ใส่ไปเลย เมื่อกี้ใส่มะนาวเท่าไหร่ มะนาวประมาณนี้น้ำปลา ตามด้วย น้ำตาล น้ำตาลใส่ไปเลย สัก2 ช้อนก่อนเดี๋ยวจะหวานเกิน ปิดท้ายด้วยนี่เลยใส่หลายแซ่บหลาย โอเคปรุงรสแค่นี้พอ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ มาเลยต่อไปเป็นขั้นตอนการยำแล้วนี่วุ้นเส้นร้อนๆเลยเยอะมาก1ห่อเมื่อกี้ส่วนประกอบก็จะมีวุ้นเส้นน้ำยำแล้วก็จะเป็นหมูสับหมูยอแล้วก็เห็ด แล้วก็เป็นผักมะเขือเทศขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่ถั่วขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำยำลงไปก่อนเลยปั๊บโอ้โห สีสดใส แดงแจ๊ดเผ็ดแน่นอนแล้วก็ใส่
มาจะกลับยังไง
หมู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาตั้งแต่เช้ามืดอีก
ใส่เส้นเข้าไปเลยหมดนี่แหละ
ใช้หรือยัง
แล้วก็ตามด้วยผัก ปั๊บโอ้โหเต็มแบบจุกๆเลยครับ คนเลย
เออสิ แล้วเองมาเป็นทหารเมื่อไหร่ล่ะ
ร้อนๆ อุ้ยหอมเลย
บอกจะรีบกลับ
กลิ่นหอมเลยครับ
มาช่วยกันทำมาหากิน ปล่อยให้เมีย มาทำงานหนักงอกๆอยู่คนเดียว
ไม่ต้องชิมแล้วเพราะว่าเราปรุงมาพอดีแล้ว ทั้งน้ำสต๊อก ที่ใช้ต้มวุ้นเส้น กับน้ำยำ มันจะมา balance กันพอดี
ให้เรียบร้อยแล้วไหม
น้ำสต๊อกที่ต้มวุ้นเส้นมันจะเย็นนิดเค็มนิดๆน้ำยำแล้วก็เปรี้ยวหวาน โอเคเรียบร้อย เราก็จะ ถึงเวลา นะครับถึงเวลาอาหารค่ำของเราแล้วไป let's go.